อาโยนฝาหม้อทิ้งแบบนี้เป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากพี่จีนริมเล ไปไปล่าอาหารทะเลกัน เดินต่อมาก็ได้เจอปลาปักเป้าอยู่ตรงนี้สองตัวครับ พี่จีนเห็นก็อยากจะเล่นอะไรพี่เลนพี่เลนขึ้นมาอีกแล้ว จับทั้งสองตัวมาทำให้พองลมเล่น ดูไปดูมาก็เหมือนเม่นเหมือนกันนะเนี่ย พอเล่นจนหนำใจก็โยนทิ้ง เอาล่ะ ได้เวลาหาอาหารทะเลแบบจริงจังกันแล้ว พี่จีนเปิด skill ติดตัวเรดาร์ริมเล ในการหา skill ของเขาบอกว่า มีตัวอะไรสักอย่างซ่อนอยู่ใต้ก้อนหินตรงนั้น พอพี่จีนลองก้มไปดูก็ได้เจอจริงๆด้วย ถ้าไม่มองดูดีๆก็แทบจะมองไม่เห็นเลย มันก็คือปลิงทะเลนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาว อย่าได้คิดลึกเด็ดขาด คนที่เข้าห้องน้ำสัปดาห์ละครั้ง ก็น่าจะประมาณนี้แหละ จู่ๆเรดาร์ริมเลก็ส่งสัญญาณเตือนอีกแล้ว ใต้ก้อนหินใกล้ๆ เหมือนจะมีอีกตัวหนึ่ง พอลองหาหาดูก็ได้เจอกับกุ้งมังกรไซมินิ ตัวเล็กมากๆ พี่จีเราเห็นแล้วน้ำลายไหลอีกแล้วฮะ ก็เลยหยิบมันใส่ปากเคี้ยวจอบแจบจอบแจบกันสดๆตรงนั้นอีกแล้ว อร่อยจัดหวานเจี๊ยบ ส่วนไอ้เจ้าปลิงทะเลก็นำไปใส่ลงในหม้อไฟนรก แน่นอนว่าอย่างเดียวมันไม่พออยู่แล้วสำหรับพี่จีนเรา ก็เลยต้องไปหาต่อครับ ได้เจอกับหอยเม่น ถ้าคุณผู้ชมเจอหอยเม่นแบบนี้ ก็อย่าได้ห้าว เอามือไปจับโดยที่ไม่ใส่อะไรป้องกันเด็ดขาด พอจะโดนหนามมันทิ่ม เหมือนกับพี่จีนแบบนี้ไง พี่จีนเลยใช้ที่คีบหยิบหอยเม่นขึ้นมา เขวี้ยงลงบนก้อนหิน จนตัวมันแตกกระจาย หล่นลงไปในน้ำ แล้วพี่แกก็หยิบมันขึ้นมาราดวาซาบิกินอีกแล้วครับ โอ้โห อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมจริงๆ อย่าได้หาทำตามเด็ดขาด พี่จีนเขา up skill กระเพาะเหล็กมาแล้ว แค่นี้ทำอะไรเขาไม่ได้หรอกจิบจิบพอเสร็จตรงนี้ก็ไปเดินหาต่อครับ ในภาพนี้คนปกติคงจะมองไม่เห็นอะไร และมองว่ามันเป็นแค่ก้อนหินธรรมดาธรรมดากันใช่ไหมล่ะ ไม่มีอะไรที่จะปิดบัง หรือว่าพรางตาพี่จีนริมเลเราได้ เพราะเขาคือยอดนักล่าแห่งท้องทะเล เขาได้เปิดใช้สุดยอด skill อีก skill หนึ่ง นั่นก็คือริมเลอาย และในที่สุดเขาก็หามันเจอจนได้ มันก็คือหอยเป๋าฮื้อนั่นเอง ดูสิ ยังสดๆอยู่เลย พอหันไปทางซ้ายก็ได้เจอกับปลาอีกตัวหนึ่งที่นอนสิ้นชีวาไปแล้ว พี่จีนก็เลยหยิบมันขึ้นมาดมๆดู ก็ปรากฏว่ามันยังไม่เน่า ไม่เน่าก็เท่ากับกินได้ พี่แกก็เลยเอาทั้งสองอย่างไปใส่ลงในหม้อไฟนรกครับ แล้วก็ปิดฝา นั่งรอจนอาหารทะเลทั้งหมดสุก พอสุกก็เปิดฝา โยนฝาหม้อทิ้ง พอหมดประโยชน์แล้ว เอาล่ะ ในที่สุดก็ถึงเวลาที่รอคอย พี่จีนเปิดคำแรกด้วยปลาที่เขาเจอเมื่อกี้นะครับ เขาบอกว่ารสชาติมันอร่อยดี ก็เลยจัดปลิงทะเลต่อเลย รสชาติของปลิงทะเลก็แซ่บหลายๆ เนื้อมันเด้งๆหนึบๆดี ตัวสุดท้ายก็คือหอยเป๋าฮื้อ พี่แกบอกว่าเจ้าตัวนี้ก็อร่อยเหมือนกัน ในหม้อทุกอย่างนี่อร่อยหมดเลย และเขาก็ปิดท้ายด้วยยกหม้อมาซดน้ำซุปไปหนึ่งคำ